Pop This Week สัปดาห์นี้ Pop Up Live วันจันทร์มามันส่งท้ายปีกับรวมโชว์สุดพิเศษ ที่จะทำให้คุณลุกขึ้นมาเต้น กับแนวเพลง EDM DJ Remix และ Hip Hop วันอังคารแฟนๆ The Voice Thailand ห้ามพลาด กับรวมโชว์เพลงสนุกๆ เพราะๆ จากศิลปินมากมายที่ผ่านการประกวดเวที The Voice Thailand
อยากมีแฟนจึงแอบไปใกล้เจอเธอ
วันพุธพบกับโชว์อะคูสติกเพราะๆ จากวง Better Weather และโชว์จาก 5 หนุ่มมาดเท่จากวง Shopping Bag
ก็เสียงมันดังฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่เธอไม่รู้
วันพฤหัสบดี ส่งท้ายปีกับ Pop Number One ประจำเดือนธันวาคมนี้ ศิลปินหนุ่มหน้าใสมาดนิ่งกับคชานนทนันท์
เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้น
วันศุกร์พบกับรวมโชว์จากศิลปินและกลุ่มศิลปินชาย หน้าใหม่ ดาวรุ่งพุ่งแรงของปี 2015
เพราะเขายังคงเก็บไว้เหมือนเธอไม่เคยไปไหน
Music Market วันจันทร์พบกับ 5 เพลงโปรดจากกลุ่มศิลปินที่มีเสียงร้องที่ไพเราะและเป็นเอกลักษณ์ Room 39
ทางกับความรักที่เราต้องเจ็บ
วันอังคารห้ามพลาดกับ 5 เพลงโปรดจากศิลปินหน้าใหม่ที่มากด้วยความสามารถกับจัสติน
แปลกๆอยากให้เธอช่วยกลับมา